สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ สองวันขายได้ ประกาศขายที่ สิบ ปี ไร้คนซื้อ โปรยทรายเสก หลวงพ่อสง่าสองวัน ขายได้ ไม่ต่อราคาสักคำ ฮือฮา ประกาศขายที่ สิบ กว่าปี ไม่มีใครซื้อ โปรยทรายเสก หลวงพ่อสง่าบนที่ดิน สองวัน มีคนมาขอซื้อ ไม่ต่อราคาสักคำ ครอบครัวหมดทุกข์ ปลดหนี้ได้ เมื่อวันที่ สอง เมษายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า รับแจ้งจากนายสมชาย ทีรางกูล อดีตนายอำเภอตำบลน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ และนางนันทพัฒน์ ทีรางกูล เจ้าของไร่นันทพัฒน์ จังหวัดเพชรบูรณ์ ว่าตนสองสามีภรรยามีความประสงค์จะบริจาคที่ดิน หนึ่งร้อยสิบห้า ไร่ เพื่อสร้างสำนักปฏิบัติธรรม วัดเขาไม้แดงสาขาสอง เพื่อเผยแพร่พระพุทธศาสนาที่อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ จากนั้นนางนันทพัฒน์กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าตนและสามีประสบปัญหาด้านการเงิน จึงอยากแบ่งขายที่ดินมรดกของนายสมชายทีรางกูล ที่ซื้อมาในช่วงรับราชการเป็นนายอำเภอ แต่ประกาศขายนานปีก็ไม่ได้ขาย มีเพื่อนลูกสาวมาเชิญชวนให้นำโฉนดที่ดินเข้าร่วมพิธีที่วัดหนองไม้แดง โดยหลวงพ่อสง่าติขวีโล เจ้าวาดวัดเขาไม้แดง จังหวัดชลบุรี ประชาชนทั่วไปศรัทธา หากทำพิธีเจิมมือและเจิมโฉนดที่ดิน พร้อมนำทรายจากพิธีกลับมาที่บ้าน จะรู้สึกว่าดีขึ้น ช่วงแรกๆ ตนไม่ค่อยเชื่อ แต่ไม่กล้าลบหลู่ จึงนำทรายที่วางเกะกะบนหลังตู้เย็นไปโปรยหว่านในที่ดินสองแปลงที่ประกาศขายมานาน แต่ไม่มีใครสนใจแต่อย่างใด สองถึงสาม วันต่อมาเกิดเรื่องเหลือเชื่อ มีคนมาขอซื้อที่ดินทั้งสองแปลง โดยไม่ขอต่อราคาแต่อย่างใด หลังจากขายที่ดินได้ ตนและครอบครัวหมดทุกข์หมดปัญหาในด้านการเงิน ยังเกิดแรงศรัทธาในหลวงพ่อสง่า ติขวีโล เจ้าวาดวัดเขาไม้แดง จังหวัดชลบุรี ตนและสามีจึงนำที่ดินมาบริจาคให้หลวงพ่อสง่า หนึ่งร้อยสิบห้า ไร่ เพื่อให้หลวงพ่อสง่าสร้างเป็นสำนักปฏิบัติธรรม เพื่อเผยแพร่คำสอนของพระพุทธศาสนาให้กับคนในพื้นที่ใกล้เคียง รอบๆสำนักปฏิบัติธรรม วัดเขาไม้แดงสาขาสอง ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ในช่วงเศรษฐกิจหลังพิษโควิด สิบเก้า ประชาชนได้รับผลกระทบจำนวนมาก วัดเขาไม้แดง จังหวัดชลบุรี จึงเป็นวัดที่ประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ พากันมาสักการะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดเขาไม้แดง เพื่อขอพร ขอโชคลาภ ที่ได้รับความนิยมเป็นจำนวนมาก คือการนำโฉนดที่ดินมาให้หลวงพ่อสง่า ติขวีโล เจ้าวาดวัดเขาไม้แดง จังหวัดชลบุรี ทำพิธี ล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา ทางวัดเขาไม้แดงเปิดให้ประชาชนนำโฉนดที่ดินเข้าร่วมโดยในพิธีพุทธาภิเษกเหรียญหลวงพ่อสง่ารุ่นแรกมีกินไม่รู้สิ้นหลังยันนะพระแม่โพธิ์ศพอันลือลั่นพิธีพุทธาภิเษกเหรียญมีกินไม่รู้สิ้นรุ่นแรกหลวงพ่อสง่าติขวีโรพิธีเป่ายันสาริกาป้อนเหยื่อซึ่งเป็นวิชาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อยงยุทธปฐมเจ้าวาดวัดเขาไม้แดงโดยในพิธีที่ผ่านมาหลวงพ่อสง่าเป็นผู้อธิษฐานจิตเป่ายันให้กับศิษยานุศิษย์และสาธุชนที่เข้าร่วมพิธีประมาณ ห้าพัน คน จนล้นวัดเขาไม้แดงโฉนดที่ดินที่นำเข้าร่วมพิธีครั้งนี้นับราคาหมื่นแสนล้านบาท ผู้สื่อข่าวรายงานต่อว่าในส่วนสำนักปฏิบัติธรรมเขาไม้แดงสาขาสองต้นกำเนิดมาจากคนที่ไม่เชื่อเปลี่ยนเป็นมหาศรัทธามีกินไม่รู้สิ้น จึงบริจาคที่ดินจำนวนหนึ่งร้อยสิบห้าไร่จากนั้นสร้างสำนักปฏิบัติธรรมเสร็จแล้วในส่วนที่เหลือกว่าหนึ่งร้อยไร่นั้นทางหลวงพ่อสง่าจะนำมาทำโครงการด้านการเกษตรเพื่อให้ชาวบ้านที่ยากจนไร้ที่ดินทำกินขาดที่อยู่อาศัยเข้ามาทำกินในที่ดินของวัดแบบเศรษฐกิจพอเพียงตามศาสตร์พระราชาที่รเก้าทรงสอนประชาชนชาวไทยเพื่อสร้างเพื่อเผยแพร่พระพุทธศาสนาเพื่อให้วัดเขาไม้แดงจงเป็นที่รักที่พอใจเทวดาตามรักษาหลับและตื่นประชาชนเป็นสุขตลอดไป ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับขอบคุณครับ